ชายชาวญี่ปุ่นคนนี้ซ่อนร่างไร้วิญญาณของพ่อตัวเอง เอาไว้ในห้องใต้หลังคา เป็นเวลาเจ็ดเดือนเต็ม หลังจากที่พ่อเสียชีวิต เพื่อให้ได้รับเงินบำนาญของพ่อ จนกระทั่งร่างของพ่อเน่าเปื่อย และมีกลิ่นเหม็นจึงมีคนมาพบ ทุกคนอาจจะคิดว่าเรื่องนี้น่าตกใจมากแล้ว แต่ยังมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งในกรุงโตเกียว ที่ทำยิ่งกว่านี้เสียอีก เธอปิดบังเรื่องที่พ่อเสียชีวิตเอาไว้นานกว่า สามสิบ ปี แล้วเธอกับลูกชายของเธอก็ใช้ผู้อาวุโสคอยเลี้ยงดู โดยรับเงินบำนาญของพ่อเป็นรายได้หลัก ตอนที่ตำรวจจับกุมแม่ลูกคู่นี้ ร่างของพ่อเธอก็แห้งจนเหลือแต่โครงกระดูกแล้ว ในญี่ปุ่น เรื่องราวที่ฟังดูน่ากลัวเช่นนี้ไม่ได้มีแค่ตัวอย่างเดียวสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้สูงอายุที่หายตัวไปในประเทศญี่ปุ่น จากสถิติอย่างไม่เป็นทางการจากช่อง เอ็น เอช เค ของญี่ปุ่น ในปี สองพันสิบ เฉพาะผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี หายตัวไปมากถึง สามร้อยห้าสิบ คน ซึ่งเรื่องราวอันน่าเศร้าเช่นนี้ ในสังคมที่โหดร้าย ก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่ญี่ปุ่นจำเป็นต้องเผชิญนั่นก็คือ วิกฤตเงินบำนาญที่เกิดจากอัตราการจ้างงานที่ลดลง กับประชากรสูงวัยที่เพิ่มขึ้น บริเวณย่านที่พักอาศัยที่สร้างขึ้นใหม่ แถบชานเมืองของกรุงโตเกียว มีผู้กระทำความผิดคนหนึ่งที่ไม่ต้องการเปิดเผยชื่อจริง ได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ ในรายการ ชายคนนี้ใช้นามแฝงว่าฮิโรชิ เขาถูกจับกุมและถูกตัดสินจำคุกในข้อหาฉ้อโกงเงินบำนาญขณะนี้อยู่ในระหว่างรอลงอาญา ชายคนนี้นำร่างของพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว ซ่อนเอาไว้เป็นเวลาเจ็ดเดือน โดยในระหว่างนั้น ฮิโรชิก็ได้รับเงินบำนาญของพ่อมาตลอด หากดูจากประเด็นนี้เพียงประเด็นเดียว ก็ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่ไร้มนุษยธรรม ละโมบและเกียจคร้าน แต่ความจริงแล้ว ฮิโรชิเป็นคนที่นิสัยดีมาก และยังเป็นลูกกตัญญูด้วย ฮิโรชิเคยมีครอบครัวที่มีความสุขโดยมีสมาชิกสี่คน คือเขา พ่อแม่และน้องสาวใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน พ่อของเขาเป็นข้าราชการ ส่วนตัวเขาทำงานที่บริษัทก่อสร้าง ครอบครัวมีชีวิตที่มั่นคง และไม่เคยต้องกังวลเรื่องการเงินเลย แต่ตอนที่ฮิโรชิอายุ ยี่สิบแปด ปี แม่ของเขาก็ล้มป่วยกระทันหัน ฮิโรชิจึงต้องลาออกจากงานมาอยู่บ้านเพื่อดูแลแม่ หลังจากพ่อของเขาเกษียณ เงินบำนาญของพ่อก็กลายเป็นแหล่งรายได้เพียงทางเดียวของครอบครัว เงินออมของครอบครัวถูกใช้ไปกับค่ารักษาพยาบาลอันแพงลิบของแม่ แล้วเงินเก็บของครอบครัวก็หมดเกลี้ยงภายในเวลาแค่สามปี เนื่องจากไม่มีเงินรักษา เพียงไม่นานแม่ของฮิโรชิจึงจากโลกนี้ไป หลังจากแม่เสียชีวิต การเงินของครอบครัวก็ดีขึ้นเล็กน้อย แต่ตอนนั้นในญี่ปุ่นก็เกิดวิกฤตเศรษฐกิจฟองสบู่ขึ้นพอดี กิจการต่างๆเลิกจ้างพนักงานจำนวนมาก ฮิโรชิจึงหางานทำได้ยากมาก เมื่อหมดหนทาง เขาจึงทำได้เพียงอยู่บ้านต่อ และไปรอโอกาสทำงาน แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจู่ๆน้องสาวของเขาจะเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน ครอบครัวที่เคยมีความสุขกับสมาชิกสี่คน ในตอนนี้เหลือเพียงสองพ่อลูกที่ต้องพึ่งพากันและกันเพื่อใช้ชีวิตต่อไป หากชีวิตของคนคนหนึ่งไม่ราบรื่น เรื่องโชคร้ายต่างๆ ก็มักจะเกิดขึ้นกับเขาอย่างต่อเนื่อง พ่อของฮิโรชิประสบอุบัติเหตุจนขาขาดไปหนึ่งข้าง และกลายเป็นผู้พิการ แค่ถือไม้เท้าเดินออกไปนอกบ้านก็ยังทำไม่ได้ แต่นี่ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุด หลังจากพ่อพิการแล้ว เขายังมีอาการหลงลืมและจดจำสิ่งต่างๆไม่ได้ด้วย ฮิโรชิต้องใช้ทั้งพละกำลังและเวลามากขึ้นในการดูแลพ่อที่สูงวัย และมีภาวะสับสน ในตอนนั้น ฮิโรชิจึงต้องแบกภาระสินเชื่อบ้านไว้ทั้งหมด ถึงแม้พ่อจะมีเงินบำนาญเดือนละ สามแสน เยน หรือประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาท แต่หลังจากหักสินเชื่อบ้านในแต่ละเดือนแล้ว ก็ยังเป็นเรื่องยากที่จะใช้ชีวิตตามปกติได้ด้วยจำนวนเงินที่เหลืออยู่ ในช่วงที่ลำบากที่สุด ฮิโรชิเคยมีเงินเหลืออยู่ในบัตรแค่ หนึ่งพัน เยน หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท ปกติแล้วถ้าไม่จำเป็น เขากับพ่อก็เลือกที่จะไม่กินข้าว บางครั้งแค่ใส่ไส้กรอกลงไปในบะหมี่สำเร็จรูป ก็ถือว่าหรูมากแล้ว ยังดีที่บรรดาเพื่อนบ้านต่างก็เป็นมิตรกับสองพ่อลูก และช่วยดูแลพวกเขามาตลอด ปกติแล้ว ถ้าฮิโรชิมีความจำเป็นจริงๆ เพื่อนบ้านต่างก็ยินดีให้ความช่วยเหลือ แต่แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้ให้ยืมเงิน ฮิโรชิที่หมดหนทาง ก็เคยพยายามยื่นขอเงินช่วยเหลือในการดำรงชีพจากรัฐบาล แต่รัฐบาลกลับปฏิเสธคำขอของเขา เพราะเขามีบ้านอยู่แล้ว ฮิโรชิยังเคยคิดจะหางานทำ แต่เขาก็ไม่วางใจที่จะทิ้งให้พ่อซึ่งเป็นโรคอัลไซเมอร์อยู่บ้านคนเดียว แล้วเขาเองก็ไม่มีความสามารถพอที่จะหลุดพ้นจากวิกฤตของการหางานใหม่ทำ ท้ายที่สุดตอนที่ฮิโรชิอายุ สามสิบเก้า ปี พ่อของเขาก็มีอาการทรุดลงอย่างรวดเร็ว และจากเขาไปตลอดกาล ความรู้สึกแรกของเขาในตอนนั้นก็คือ แย่แล้ว เงินบำนาญที่ตัวเองใช้ยังชีพมาตลอด กำลังจะมลายหายไปแล้ว แถมยังจ่ายสินเชื่อบ้านไม่ครบด้วย แล้วการจัดพิธีไว้อาลัยให้พ่อ ก็จำเป็นต้องใช้เงินก้อนโต ชีวิตของตัวเองหมดหวังอย่างสิ้นเชิง ฮิโรชิต่อสู้กับจิตใจของตัวเองอยู่นานมาก แล้วสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจทำเรื่องที่ขัดกับมโนธรรม เขาปกปิดเรื่องการเสียชีวิตของพ่อ เขานำร่างของพ่อย้ายไปที่ชั้นสอง ปูเบาะบนพื้น แล้วนำร่างของพ่อวางไว้บนเบาะ แล้วเขายังวางไม้เท้าสองอันไว้ข้างร่างของพ่อด้วย เพื่อให้พ่อที่ชอบเดินเล่น สามารถเดินเล่นต่อไปได้บนสวงสวรรค์ ทุกวันเขาจะสวดภาวนาต่อหน้าป้ายวิญญาณที่เขาทำขึ้นมาเอง ปากก็พูดพร่ำแต่คำว่าขอโทษ ความโดดเดี่ยวและความรู้สึกผิดทำให้ฮิโรชิรู้สึกทรมานใจมาก เขาถึงกับเคยคิดจะจบชีวิตตัวเองมาแล้ว จนกระทั่งเจ็ดเดือนต่อมา เป็นบ้านที่ไม่เห็นชายสูงวัยนานแล้ว จึงเกิดความสงสัยและแจ้งความ ฮิโรชิถึงได้หลุดพ้นออกมาจากช่วงเวลาเหล่านั้น ซึ่งในตอนนั้นร่างของพ่อฮิโรชิก็เน่าเปื่อยไปแล้ว และยังมีร่องรอยขนาดใหญ่หลงเหลืออยู่บนพื้นด้วย ตอนให้สัมภาษณ์ ฮิโรชิพูดกับนักข่าวอยู่สองชั่วโมง เขาบอกว่าจนถึงตอนนี้ตัวเองก็ยังรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองเคยทำ แต่คนอย่างเขาก็ไม่มีทางเลือกที่ดีไปกว่านี้แล้ว ท่ามกลางสังคมที่เขาใช้ชีวิตอยู่ ฮิโรชิไม่ได้แก้ต่างให้ตัวเอง การพัฒนาเศรษฐกิจชะลอตัวลง การจ้างงานก็ลดลง ส่งผลให้บรรดาคนรุ่นใหม่และวัยกลางคนอย่างฮิโรชิ ที่เป็นกำลังแรงงานหลักของสังคม มีสภาพแวดล้อมในการทำงาน และการใช้ชีวิตแย่ลงเรื่อยๆ เมื่อขาดรายได้ประกอบกับภาระที่ต้องดูแลพ่อแม่ จึงทำให้คนแบบฮิโรชิยิ่งไม่มีทางเลือก พวกเขาทำได้เพียงอาศัยเงินบำนาญเพื่อยังชีพ ซึ่งในญี่ปุ่นยังมีครอบครัวที่เป็นแบบนี้อีกจำนวนไม่น้อยเลย มาซาโตชิ อิชิอิ วัย สี่สิบสี่ ปี มีชีวิตครึ่งแรกคล้ายคลึงกับฮิโรชิ หลังจากเรียนจบชั้นม.ปลาย มาซาโตชิก็เริ่มทำงานเลย ตอนนั้นญี่ปุ่นกำลังอยู่ในช่วงภาวะเศรษฐกิจฟองสบู่ แต่แล้วเขาก็เลือกที่จะลาออกจากงานตอนอายุ สามสิบ ปี เพราะเขาจำเป็นต้องกลับไปอยู่บ้าน เพื่อดูแลพ่อที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย หลังจากพ่อเสียชีวิต มาซาโตชิกับแม่ก็ใช้ชีวิตแบบประคับประคองซึ่งกันและกัน ในตอนแรก มาซาโตชิใช้ชีวิตอย่างกระเบียดกระเสียน โดยอาศัยเงินบำนาญของแม่เดือนละ หนึ่งแสนเก้าหมื่น เยน หรือประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ความจริงแล้ว มาซาโตชิก็ไม่ได้ตั้งใจจะก่อแม่กิน แต่ในตอนนั้นเขาเองก็อายุค่อนข้างมากแล้ว และแข้งขาก็ไม่ค่อยดี ในยุคที่เศรษฐกิจชะลอตัว จึงเป็นเรื่องยากมากที่คนคนหนึ่งจะหางานทำได้ นอกจากนี้การเสียชีวิตของพ่อก็ทำให้เขาตระหนักได้ว่า แม่เองก็อายุมากแล้ว สุขภาพก็มีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆ เขาจึงอยากใช้เวลากับแม่ให้มากขึ้น ภาพความทรงจำเก่าๆ จึงกลบฝังความทะเยอทะยานของเขาไป มาซาโตชิหางานประจำทำไม่ได้ เขาจึงต้องอาศัยการทำงานพาร์ทไทม์เพื่อหารายได้เล็กๆน้อยๆ ซึ่งเรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกผิดต่อแม่อยู่เสมอ แต่แล้วในตอนนั้นแม่ของเขาก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง เพราะหมดสติไปห้าวันเต็ม ถึงแม้ท้ายที่สุด เธอจะได้รับการรักษาจนฟื้นขึ้นมาได้ แต่ชีวิตของเธอก็กำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว เธอสามารถจากโลกนี้ไปได้ทุกเมื่อ ถ้าแม่เสียชีวิตแล้วมาซาโตชิยังหางานทำไม่ได้ เขาก็ยังไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงตัวเองต่อไปได้ แล้วเขาจะเลือกทำยังไงล่ะ พวกเราไม่มีทางรู้เลยว่าเขาจะกลายเป็นฮิโรชิหมายเลขสองหรือเปล่า นอกจากสาเหตุเรื่องเศรษฐกิจที่ถดถอยแล้ว ความเหินห่างระหว่างคนในครอบครัว ก็เป็นสาเหตุสำคัญอีกข้อหนึ่ง ที่ทำให้ผู้สูงอายุหายตัวไป โทชิเอะฟุรุยะ ขณะนี้อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ข้อมูลจากบัตรประชาชนระบุว่า เธออาศัยอยู่กับแม่วัย หนึ่งร้อยสิบสาม ปี ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในกรุงโตเกียว แต่ความจริงคือ แม่ของเธอหายตัวไป สามสิบ กว่าปีแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แม่ของโทชิเอะไม่ได้ทิ้งอะไรไว้เลยแม้แต่รูปถ่ายสักใบ มีเพียงภาพร่างคร่าวๆ ตอนที่เธออายุ แปดสิบ ปี ถ้าหญิงชรายังมีชีวิตอยู่ เธอก็จะเป็นคนที่อายุยืนที่สุดในกรุงโตเกียว โทชิเอะเป็นโสดและอยู่คนเดียวมาตลอด ทุกวันนี้เธอยังนึกถึงแม่อยู่เสมอ และอยากให้แม่กลับมาอยู่ด้วยกัน ถึงแม้โทชิเอะจะรู้ว่าความหวังนี้ดูจะไม่น่าเป็นไปได้ แต่เธอก็ยังยินดีที่จะเชื่อว่าแม่ของเธอยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โทชิเอะจึงยืนกรานที่จะซื้อประกันต่างๆไว้ให้แม่ของเธอ สาเหตุที่เธอทำเช่นนี้ ก็เพราะเธอรู้สึกผิด โทชิเอะเคยมีครอบครัวที่มั่งคั่ง โดยมีสมาชิก ห้า คน ครอบครัวของพวกเขาสามารถซื้อโทรทัศน์ได้ตั้งแต่ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งในสมัยนั้นถือว่าเป็นของหายาก แต่หลังจากพ่อเสียชีวิต ครอบครัวก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆ น้องสาวแต่งงานไปอยู่ไกลบ้าน จึงเริ่มเหินห่างกับครอบครัวมากขึ้น น้องสาวไม่ได้ติดต่อหาแม่มานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว ส่วนน้องชาย หลังจากที่ว่างงาน ก็เริ่มเปลี่ยนงานเป็นว่าเล่น สองพี่น้องกับแม่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ดูแลซึ่งกันและกัน บางครั้งพวกเขาก็จ่ายค่าเช่าห้องไม่ไหว จึงต้องย้ายบ้านเป็นประจำ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โทชิเอะได้งานใหม่ที่สำนักพิมพ์แห่งหนึ่งในโตเกียว เธอจึงมีมาตรฐานการครองชีพที่ดีขึ้น เธอเคยเสนอให้แม่ย้ายออกไปอยู่ด้วยกัน และเธอเป็นคนเลี้ยงดูแม่เอง แต่แม่กลับไม่ฟังคำแนะนำของเธอ ยังคงเลือกที่จะอาศัยอยู่กับน้องชาย เรื่องนี้ทำให้โทชิเอะรู้สึกว่าแม่ลำเอียง และรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความไว้วางใจจากแม่ โทชิเอะรู้สึกเสียใจ จึงย้ายออกจากบ้านของแม่ แล้วเธอก็เริ่มเหินห่างกับคนในครอบครัวมากขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จู่ๆ แม่ของโทชิเอะในวัย แปดสิบ ปี ก็มาหาเธอที่บริษัท คำแรกที่เอ่ยปาก ก็คือขอยืมเงิน โดยบอกเหตุผลว่าน้องชายยังหางานที่มั่นคงไม่ได้สักที แล้วพวกเขาก็จ่ายค่าเช่าห้องไม่ไหวแล้ว โทชิเอะจึงจ่ายเงินให้พวกเขาไป หกหมื่น เยน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ตอนนั้นโทชิเอะงานยุ่งมาก เธอจึงไม่ได้สอบถามความเป็นอยู่ของแม่ และน้องชายอย่างละเอียด เธอจำได้ว่าในปีต่อมา แม่กับน้องชายก็ถูกเจ้าของห้องไล่ออกจากห้องเช่า เนื่องจากค้างค่าเช่า ทั้งสองคนใช้ชีวิตด้วยการนอนข้างถนน ต่อมาแม่ก็บอกว่าจะไปขออาศัยอยู่ที่บ้านญาติ แล้วหลังจากนั้นโทชิเอะก็ไม่ได้ข่าวคราวของแม่อีกเลย ทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องนี้ โทชิเอะจะรู้สึกผิดและเสียใจมาก เธอรู้สึกว่าถ้าตอนนั้นเธอได้พูดคุยกับแม่มากกว่านี้ บางทีเรื่องราวในภายหลังอาจจะไม่เกิดขึ้นก็เป็นได้ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเอ็ด เพื่อแก้ไขปัญหาผู้สูงอายุหายตัวไป กระทรวงสาธารณสุขแรงงาน และสวัสดิการของญี่ปุ่น จึงได้ตรวจสอบที่อยู่ของผู้สูงอายุที่อายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไป และยังรับเงินบำนาญอยู่ ผลปรากฏว่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา มีผู้สูงอายุที่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยแม้แต่ครั้งเดียว ประมาณ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน คน โดยในกลุ่มนี้มีผู้สูงอายุที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือหายตัวไปมากถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน เพื่อแก้ไขสถานการณ์เช่นนี้ ตั้งแต่ปี สองพันหก ญี่ปุ่นได้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือระดับภูมิภาค จำนวน สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แห่งทั่วประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุทางด้านการดำรงชีวิตและการเงิน แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เป็นที่น่าพอใจ ในด้านหนึ่ง ก็เนื่องมาจากกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนตัวของญี่ปุ่นที่เข้มงวดมาก องค์กรนี้จึงไม่มีแม้แต่ข้อมูลพื้นฐานของผู้สูงอายุ เช่น ชื่อนามสกุล หรือที่อยู่ เป็นต้น ในอีกด้านหนึ่ง ก็เพราะหน่วยงานต่างๆ ล้วนเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนบุคลากร ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ยกตัวอย่างเช่น เขตโอตะในกรุงโตเกียว มีผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือจำนวน หกพันห้าร้อย คน แต่ศูนย์ช่วยเหลือในท้องที่กลับมีเจ้าหน้าที่แค่ ห้า คน ทุกคนคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายๆประเทศทั่วโลกก้าวเข้าสู่ภาวะสูงวัยของประชากรมากขึ้นเรื่อยๆ เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว ถ้าชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องของเรานะคะ ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ